ตอนนี้เราอยู่ที่ ปูอ่างหินค่ะ เดี๋ยวแอดให้ดูป้ายนะคะ พ่อปู่ อ่างหินนะคะ ชื่อของปู่นะ อยู่ที่ อู่ทองสุพรรณบุรีเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เรามาขอเลขแล้วเราได้โชคกลับไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะขอไทยประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ค่ะ ดูบรรยากาศ นี่ตรงนี้จะมีแบบว่าฉายหนังบ่อยมากเลยนะคะ มีคนมาแก้บนบ่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงติ้วกัน ปูอ่างหินนี่เวลาเราบนท่านจะชอบเกี่ยวกับหินเกี่ยวกับโอ่งนะคะ หินโอ่งนางรำอะไรเงี้ยค่ะ ท่านชอบมากเลยนะคะ โดยเฉพาะหินสวยๆนะคะ สามารถใช้หินสวยๆมาแก้บนท่านได้ค่ะ
เฮ้ย
โอ้สงสัยงวดนี้มี8
มาจริงๆเน้นเลย
สงสัยมี 8 แน่เลยสิงหาคมเนี้ย
เน้นเลยเน้นเลยอ่ะ
16 สิงหาคมน่าจะมี8อ่ะ
เน้นเลยอ่ะ
ต่อไปค่ะ
นี่เลยตัวนี้ครับ
89เหรอ อาจารย์เอามารวมตัวกันเลย
ครับอาจารย์ได้89
สรุ ปปูอ่างหินให้ตัวนี้นะคะ
ครับผมบอกเห็นได้89
ท่านไหนเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์ใต้คลิปว่าขอพรปู่อ่างหิน
ใช่ครับ ผลปูเพลงอ่างหิน
นะคะ แล้วพี่ๆก็จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ
ใช่ครับผมนะ ครับถ้าใครทักไปหาคุณไม่ใช่ผมนะครับระวังตัวด้วย
อาจารย์สิงห์ของแท้ไม่ทักหาใครไม่เชิญชวนเล่นเกมแจกวันเกิด
ถูกต้องครับ
ไม่มีการปักข้อความตามคอมเมนต์ต่างๆ คลิปต่างๆ ไลฟ์สดต่างๆ ที่ให้รับชมย้อนหลัง ต่อให้เป็นรูปเป็นชื่อโปรไฟล์อาจารย์สิงห์ก็อย่าคลิกเด็ดขาดนะคะ ไม่ได้มีให้คลิกอะไรค่ะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งสถานที่ที่เราขอไทย 16 สิงหาคม
ถูกต้องครับผม
2568 ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ
ถูกต้องครับ
สวัสดีพี่ๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณ อู่ทอง เรามาขอ ไทย 16 สิงหาคม 2568 นะคะ กับบารมีปู อ่างหินนะคะ เดี๋ยวให้ดูป้ายก่อนพ่อปู
อ่างหินนี่
อ่างหินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าติ้วเนี่ยพ่อปู่อ่างหินจะให้อะไร แต่ก่อนที่จะให้พี่ๆดู
ถูกต้อง
พี่ๆ อยากเห็นคลิปดีๆแบบนี้อีกพี่ๆกดติดตาม
ถูกต้องครับ
กดไลค์กดแชร์พิมพ์ใต้คลิปว่าขอพรปู่อ่างหิน
ปู่อ่างหิน
แล้วพี่จะได้พรอย่างที่พี่พิมพ์แล้วพี่ก็จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ
มา ถูกต้องครับ
พยายามมีปฏิสัมพันธ์กับคลิปไว้นะคะเพราะว่า
ถูกต้องครับ
ถ้าพี่ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับคลิปพี่จะไม่ค่อยเห็นคลิปค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญอาจารย์สิงห์ของแท้
ไม่ทักหาใครนี่ครับผมนะ
อาจารย์สิงห์ของแท้ไม่ทักหาใครไม่เชิญชวนเล่นเกมแจกวันเกิดไม่มีการปักข้อความตามคอมเมนต์ต่างๆคลิปต่างๆไลฟ์สดต่างๆที่ให้รับชมย้อนหลังต่อให้เป็นรูปเป็นชื่อโปรไฟล์อาจารย์สิงห์ก็อย่าคลิกเด็ดขาดปู่อ่างหินให้ตัวนี้นะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลย
นี่เลย
เย้ เย่ไปก่อนนะคะเพราะว่าเราตั้งใจมากรอบนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
สรุปปู่เพนให้ตัวนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูเมนูเต็มอาจารย์นิดนึง
นี่เลยมานี่เต็มจ้า
นี่ ท่านไหนชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะตัวชอบอาจารย์คือตัวนี้เลยค่ะ
สวยมาก สวยมากเลย
ขอให้เรามีโชคร่วมกันนะคะ
ใช่ ครับตามไทยครับ
กับไทยค่ะ